สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้อาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายน ฟุตบอลรายการหลักมี ให้ลุ้นให้เชียร์กันมากมายนะครับ premier league มี สอง คู่ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ เริ่มเป็นวันแรกนะครับสำหรับลีกใหญ่ สี่ คู่มีผลแพ้ชนะหมดเลยนะครับ โดยที่แชมป์เก่าลิเวอร์พูลก็ สู้กับลีดส์ยูไนเต็ดแชมป์จากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างสนุก ท้ายสุดแล้วลิเวอร์พูลเอาตัวรอดได้เฉือนชนะไป สี่ต่อสาม นะครับ ทีมน้องใหม่อีกทีมหนึ่งจะลงแข่งในวันนี้นะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน จะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นี่เล่นสองทุ่มนะครับอีกคู่หนึ่งเมื่อวานนี้ทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาคือฟูลแลม โดนอาร์เซนอล ถล่ม ขาดลอยนะครับอาร์เซนอลชนะ สามศูนย์ ก็คิวของรองแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพวันนี้เป็นเจ้าถิ่นครับดูว่าจะกู้หน้าให้กับทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาได้หรือเปล่าเพราะว่าวันแรกก็แพ้ไปทั้งสองทีมเจอกับเลสเตอร์ก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายเพราะว่าเลสเตอร์จบอันดับห้าแต่ว่าช่วง Boxing Day ถ้ายังจำกันได้ช่วงคริสต์มาสปีที่แล้วถึงกับลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลเลยนะครับแต้มเหนือกว่าแมนซิตี้มากมายแต่ว่ามาหลุดมาพลาดในช่วงท้ายๆฤดูกาล จบอันดับที่ห้า ทีมของเบรนดอนโรเจอร์สนะครับ ก็ทีมขาดกองหลังแบ็กซ้ายอย่างชิเวลไป นะครับเปเรราก็ยังเจ็บอยู่ตั้งแต่ ปลายฤดูกาลต่อเนื่องมาเลยนะครับปัญหาของเลสเตอร์ก็คือ กองหลัง อย่างอีแวนส์ก็ติดโทษด้วย โซยุนชูก็ต้องเช็คว่าจะฟิตหรือเปล่าดังนั้นมีปัญหาแน่นอน แนวรุกอย่างเจมส์แมดิสันก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ ก็ต้องหาผู้เล่นทดแทนหรือว่า เช็คก่อนนะครับว่าแมดิสันลงได้หรือเปล่า คนอื่นๆยังอยู่แล้วก็ยังฝากความหวังไว้ที่ วาร์ดี้ ส่วนเจ้าถิ่นครับ เวสต์บรอมวิชก็คุ้นเคยกับลีกสูงสุด มาโดยตลอดนะครับมี ผู้จัดการทีม ถือว่าฝีมือดีคนหนึ่งอย่าง สลาเวนบิลิช นะครับเคยคุมทีมเวสต์แฮมมาด้วยแล้วก็อีกหลายๆทีมนักเตะก็ผ่าน การเล่นลีกสูงสุดมากองหลังอย่างคีรานกิฟส์นะครับยังมี ตรงกลางอย่างแจ็คลิเวอร์มอร์หรือว่าแนวรุกอย่างร็อบสันคานู ชาลีออสตินนะครับนี่ก็เล่นในลีกสูงสุดมา วันนี้ปัญหาที่เกิดกับเลสเตอร์คือผู้เล่นไม่พร้อมไม่สมบูรณ์ น่าจะส่งผลนะครับ ก็เลยมองไปที่เวสต์บรอมวิชวันนี้ไม่แพ้ครับ นัดแรกเห็นสองทีมที่เลื่อนชั้นมาพร้อมๆกัน พลาดไปแล้วเมื่อวานนี้วันนี้มีแต้มครับ ก็เลยมองไปที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียน มีโอกาสเสมอ ยันเสมอได้นะครับ ก็ถ้าเลสเตอร์ได้หนึ่งคะแนนสำหรับสภาพทีมเวลานี้ ก็ไม่น่าจะเสียหาย อุ่นเครื่อง สาม นัดไม่แพ้นะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง เวสต์บรอมวิชนั้นอุ่นเครื่องชนะเดียวเสมอกับไบรตันมา ยังมองว่าเชียร์ลุ้นเวสต์บรอมวิชวันนี้ไม่แพ้ครับสำหรับท่านสมาชิกและทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลได้ทาง Facebook นะครับ รวมทาง แอดไลน์ได้ที่ แอท ที ดี อี ดี เก้าศูนย์ เอส ทีเด็ด เก้าศูนย์ เอส จะได้รับข้อมูลแบบ Exclusive เลยนะครับ รวมทั้งแนะนำให้ติดตามทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บอลเก้าศูนย์ ดอท ซี โอ บี เอ แอล แอล เก้าศูนย์ ดอท ซี โอ จะสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลได้จากทั่วโลก ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ